สวัสดีค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของนางเอกหมอลำนะคะสำหรับยูกิเพ็ญผกา นางเอกหมอลำแห่งคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกัน ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความน่ารักของยูกินั่นเองนะคะ ก็สำหรับยูกินะเราก็มักจะเห็นเธอเนี่ยในหลายๆลุคเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการมาไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนๆบรรยากาศของการไปซ้อมนะคะ หรือว่าจะเป็นบรรยากาศของการขึ้นแสดงบนเวทีนั่นเอง ซึ่งยูกิเนี่ยนะคะแฟนๆก็มักจะมีการชื่นชมเธอ ว่าเธอเนี่ยนะคะเป็นคนหนึ่งที่มีความสวยสง่าแล้วก็ไม่ว่าจะหยิบจับชุดไหนมาใส่เนี่ยนะคะ ก็ดูดีดูน่ารักมากๆเลย แล้วอย่างล่าสุดเองเนี่ยนะคะยูกิเพ็ญผกาเธอก็ได้มีการอัพภาพนะคะลงบน Facebook ส่วนตัวของเธอ ก็ได้มีการอัพภาพความน่ารักของเธอนะคะ เหมือนว่าก็จะเป็นบรรยากาศพักผ่อนของเธอนะคะ ในวันที่ไม่มีงานนั่นเอง ซึ่งยูกิเองเนี่ยนะคะ เวลาที่เธอไปไหนมาไหนเนี่ยก็มักจะไปกับคุณพ่อคุณแม่ตลอดเลย ซึ่งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะคะ ก็ดูแลเธอดีมากๆ จนแฟนๆเนี่ยนะคะ ต่างมีการชื่นชมนะคะสำหรับความน่ารักของครอบครัวนี้นั่นเองนะคะ โดยชุดที่ยูกิเนี่ยนะคะ เธอได้มีการใส่อัพลงเนี่ยก็เหมือนว่าเป็นชุดนะคะ ที่มีแฟนคลับเนี่ยนะคะ ได้มีการส่งชุดไปให้เธอ อย่างยูกิเองเนี่ยนะคะแฟนๆมักจะมีการส่งชุดสวยๆเนี่ยไปให้เธอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดว่ายน้ำหรือว่าชุดน่ารักน่ารักที่เธอเนี่ยมักจะใส่ไปซ้อมนะคะ หรือว่าใส่เวลาที่ไม่ได้ทำงานนั่นเอง หรือแม้กระทั่งชุดที่ใส่แสดงบนเวทีเนี่ยนะคะ แฟนๆก็ยังได้มีการตัดชุดให้เธอนะคะ ซึ่งเธอเนี่ยนะคะก็มักจะมีการใส่ชุดที่แฟนๆตัดให้เนี่ยขึ้นแสดงบนเวที แล้วก็มีการขอบคุณแฟนๆอยู่บนเวทีเนี่ยตลอดเลยนะคะ เราเนี่ยก็มักจะเห็นถึงบรรยากาศนี้กัน แล้วก็สำหรับลุคล่าสุดของเธอเนี่ยนะคะแฟนๆก็ต่างชื่นชมว่าเธอเนี่ยเป็นคนหนึ่งนะคะที่แต่งตัวได้น่ารักสมวัยมากๆเลย แล้วก็มีแฟนๆนะคะ รวมทั้งพี่ๆในวงการหมอลำก็ได้มีการมาคอมเมนต์ในรูปของเธอนั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่แฟนๆเนี่ยต่างสนับสนุนแล้วก็ชื่นชมเธออยู่ตลอดเลย เราเนี่ยนะคะก็มักจะเห็นเธอเนี่ยใส่ชุดสวยๆเนี่ยนะคะ อยู่ตลอดแล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะ ที่มักจะมีการแต่งตัวนะคะในหลายๆลุคให้เราได้เห็นกัน รวมทั้งลุคล่าสุดของเธอด้วยนะคะ ที่ได้มีการโพสต์ภาพลงไปบน Facebook นั่นเองนะคะ ยังไงนะคะแฟนๆก็อย่าลืมติดตามนะคะ ทุกๆช่องทางโซเชียลของยูกิเพ็ญผกากันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ส่วนตัวของเธอนะคะ หรือว่าจะเป็นแฟนเพจของเธอ ซึ่งมักจะมีการมาไลฟ์สดแล้วก็อัปเดตผลงานให้แฟนๆเนี่ยได้เห็นกันอยู่ตลอดเลยนะคะ รวมทั้งช่อง YouTube Official ของเธอนะคะสำหรับช่องยูกิเพ็ญผกา Official นั่นเองนะคะ ก็มักจะมีการมาอัพคลิปนะคะ กิจกรรมต่างๆของเธออยู่นะคะ ยังไงก็สามารถไปติดตามกันได้นะคะ รวมทั้ง Instagram แล้วก็ TikTok ของเธอนะคะ แม้ว่าตอนนี้เนี่ย TikTok นะคะก็จะโดนปิดกั้นไม่สามารถคอมเมนต์ได้ แต่ว่ายูกิเนี่ยนะคะ ก็มีการอัพคลิปความน่ารักสดใสของเธอเนี่ยลงให้แฟนๆได้ติดตามกันอยู่ตลอดเลยนะคะ ยังไงก็ สามารถไปติดตามกันได้นะคะ และนี่นะคะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวนะคะ ที่เราเนี่ยก็ได้มาพูดถึงกันสำหรับยูกิเพ็ญผกานะคะนางเอกหมอลำแห่งคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวที่เราเนี่ยนะคะได้เอามาพูดถึงกันวันนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ